Do you think this is your time?
เอาเลยแค่ผมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาอยู่กับแอร์ ChanneL WinRockeR นะครับ ใช่ป่าวะเออ
ใช่ฮะ WinRockeR Channel ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกค่ะ เอ่อ
ตัวไฟ
เอ่อคุณคิดยังไงกับเอ่อ Overwatch ฮะ Overwatch เป็นเกมแนวอะไร
เออส่วนตัวผมเนี่ย คิดว่าเกม Overwatch นี่เป็นเกมที่แบบหลายคนน่าจะเคยได้เล่นกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งเลยที่แบบรวมทั้ง MOBA แล้วก็ เอฟ พี เอส อยู่ในเกมเดียวกันเนี่ยผม ก็ถือว่าโอเคนะเกมนี้
โมต้องขอขยายคำว่า MOBA นะ MOBA MOBA นี่เป็นยังไงฮะ
อ่า เป็นเกมแนวแบบ วางแผนนะสามทางอะไรเงี้ย
สามทางเล่นทางเดียวเล่นทางเดียวไม่ได้เหรอ
คือเป็นเกมแนวแบบ เก็บเวลอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าได้เอามาผสมผสานกับเกม อะไรวะเกม Overwatch เนี่ยแล้วก็
เอฟ พี เอส
เอฟ พี เอส ผสมกันนั่นแหละ
โอ้แล้วมันสนุกยังไงฮะ
ก็ตรงนี้ก็ควรที่จะไปซื้อมาเล่นเนี่ย ผมจะไม่ spoil เนี่ย
เอาลองลองบอกนิดนึงมันสนุกยังไง
ก็ส่วนตัวผมว่ามันน่าจะเน้นพวก skill อะไรพวกเนี้ยมันอลังการดี
อลังการ
ใช่
งานสร้างเพส
แบบอลังการแบบ epic อะไรเงี้ย
แล้วคุณคิดยังไงแบบว่าเออเกี่ยวกับกราฟิกของเกม
อืมมันก็โอเคนะถือว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแบบ ทำออกมาได้ดีเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย
ที่ดีเลย เท่าที่ดูด้วย <laughs> แล้วคิดยังไงที่ซื้อ Overwatch มาเล่นเนี่ย
ก็พอดีเห็นบางคนเนี่ยเห็นคนดังเขาเล่นกันอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ๋อ
อยากเล่นมั่งอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อมาเล่นเนี่ย
อ๋อนี่ยังดังไม่สุดอีกเหรอ
นั่นแหละ
โอเคโอเคเราผ่านตรงนี้ไปแล้วกันเนาะ ใครเป็นคนแรกที่ชวนเล่น Overwatch ครับ
คือตอนแรกก็เห็นเพื่อนๆแอบตะกิดอะไรพวกนี้เล่นเนี่ยก็เลยแบบ รู้สึกสนใจขึ้นมาก็เลยไปหาซื้อมาเล่นมั่งไง
อ๋อเล่นเล่นตัวอะไรเป็นตัวแรกฮะ
ก็นั่นแหละ เอ่อที่ผมเล่นนี่ก็คงจะเป็น เป็นตัวอะไรวะ
ใครเรียก
ใครข้างบ้านกูเนี่ย
เล่นเป็นตัวอะไรฮะ
ผมคงจะเป็นฮันโซอะ
ฮันโซ เฮนไต
นั่นแหละ ฮัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวเลย
เดี๋ยวขอถามแบบว่าวงการแบบนอกนอกนอกเกมที่เอ่อแตกต่างจาก Overwatch อะไรอย่างนี้หน่อยได้ไหม
ครับผม
อยากอยากให้ถามเกี่ยวกับอะไรฮะ
เอา คนคิดคำถามด้วย
เคยเป็นแบบเด็กร้านเกมมาก่อนไหมฮะ
อ่าเมื่อตอนสมัยหนุ่มๆนี่ก็เคยอยู่นะ
หนุ่มๆหนุ่มๆนี่คือหัวเกรียนปั่นจักรยาน
แบบ ทักปุ๊บ โอ้โห
ไปถึงแบบพี่พี่ ชั่วโมงหนึ่งครับ
นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น
อ่า แล้วแบบได้คอมอยู่ที่บ้านนี่ประมาณตอนไหนฮะ
ก็เพิ่งจะมาได้ตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
อ๋อ อืมทำไมถึงแบบมา cast เกมอะ
ก็ตอนแรกก็ผมคิดว่าแบบ มีคนนึงก็คือแบบพี่ออยอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ไปจากวงการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าไปพูดถึงเขาเยอะเลยก็คือเขาเนี่ยเริ่มเริ่มทำเนี่ย คือเขาเริ่มทำเกี่ยวกับ วงการแนวนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันโอเคดีผมก็เลย
อ่า
ไหนเออว่ะแม่งใช้ได้ว่ะก็เลยลองทำมั่งไง
อ๋อ
ถือว่าโอเคนะ
คุยคุยกับออยไหมเดี๋ยวเรียกออยเข้ามา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไป
อุ๊ย
<laughs> โอเคคำถามสุดท้ายฮะอยากบอกอะไรกับเกี่ยวกับเอ่อวงการ cast เกมไทย
ก็อยากให้
ขอ
ก็อยากให้วงการนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะฮะก็ สำหรับน้องๆหนูๆคุณผู้ชมนะฮะที่แบบติดตามหรือว่า อ่าดูเกี่ยวกับวงการเกมแนวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะผม โลกสมัยนี้มันหมุนเร็วนะก็
หมุนเร็ว ใครไปตบแกนโลก
ไม่มีอะไรจะฝาก ที่แบบ ฝากไปซื้อ ชาลิปตันอะไรเงี้ยกิน
<laughs> แล้วแบบให้กำลังใจแบบพวกเอ่อ channel ใหม่ๆอะไรอย่างนี้หน่อยได้ไหม
นะครับผม ก็สำหรับคนที่ทำ
ใคร
channel มาแล้วแบบ ไม่ค่อยโอเคกับ channel ตัวเองเนี่ยผมก็เคยเป็นนะเพราะว่า อ่าแบบยังไงอ่ะ มันไม่ใช่แนวอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องไปหาแนวของตัวเองให้เจอ
นี่แนว
คือถ้าเราเจอคือถ้าเราเจอแนวของตัวเองเนี่ยปุ๊บ ทำให้คนดู enjoy ไปกับเราอะมันจะ ดีกว่าเนี่ย
Enjoy สีรัตน์ผ่องโชค
นั่นแหละ คือเลย
อ่ะโอเคฮะขอบคุณมากครับผมเอาไว้วันไหนเราเล่นเอ่อเล่นเกมอะไรกันดี เล่นไอ้เนี่ยไอ้ Y Y แปด
ก็แล้วแต่
Y แปด Co-op
ไม่เพื่อเลย
<laughs> โอเคฮะพูดปิดรายการให้หน่อยฮะ
แล้วผมเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นใครมาสัมภาษณ์นะครับผมก็ติดตามดูได้เลยนะใน Channel Winrocker นะครับ
ครับผมเอ่อเดี๋ยวอยากให้คนดูแบบ คอมเมนต์ใต้คลิปไหมว่าเออนี่ใครครับนี่ใครครับ
ครับผม
อันนี้ แนะแนะนำตัวหน่อยฮะชื่อเอ่อชื่ออะไรฮะ
ไม่บอกไง
โอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามกดเอ่อ ไลค์แชร์ sub รับชัยแซะอะไรก็ว่าไปครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมแจ็คปืนครับ